I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
หนูจะเอาอะไร
Everything I
เอาเป็ด
หนูอยากได้เป็ดเหรอ โอ้โหแล้วพี่จะคีบได้ไหมเนี่ย หนูพี่จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเปียวตง อุ้ยรอบเดียวด้วยอุ้ยอุ้ย หนูได้เป็ด
เฮ้ย
ไหนทำทำปากเป็ดเหมือนเป็ด
โอ้ยฝีมือ ฝีมือนะเนี่ย หลงทางครับ ใครพาพี่หลง
<laughs>
หาทาง
เราไปอยู่ภูเก็ตนาน กลับมาเดินห้างในกรุงเทพเราก็หลงเลย
รู้แค่ว่าอยู่หน้าทางเข้าสเปลอะ
รอรถมารับ รอรถตู้มารับ
ไปไงต่อครับ ตอนนี้หลงทาง
เราเป็นนักท่องเที่ยวไง เราต้องเนี่ยแหละผจญภัย
แปลพี่เก่ง
<laughs>
โอ้โห อยู่ตรงไหนครับ โล่งครับ ชื่อว่า
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ฮะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ตั้งหน่อย
เป็นเพื่อน
ให้ไปอยู่
เป็นเพื่อนกับลูกเรา
ชื่อว่า
เป็นให้ลูกเลี้ยง
ชื่อว่าอะไรลูก
พ่อแม่ชื่อบงตงตงเบส ลูกชื่อบงบงเตส
แล้วตัวเนี้ย
ตั้งก่อน เดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน
ได้ได้
อ้าวมาแล้วนะครับ ใครที่สั่งเสื้อนะครับ Seasonal ในช่วงวาเลนไทน์นะครับ ตอนนี้ขอให้รูปมาแล้วกำลังไล่เซ็นกันอยู่นะครับ นี่น้องเบสกำลังเซ็นอยู่
ครับผม
ใครได้รูปอะไรไปก็แท็กมาบอกกันบ้างนะครับ แล้วก็แท็ก Seasonal ด้วยอยากรู้ว่าแต่ละคนได้อะไรไป บางคนอาจจะได้รูปซ้ำเพราะว่าสุ่มไปตามโปรโมชั่นนะฮะเนี่ยลองสุ่มดูอาจจะได้ปั๊บ รูปนี้หรือเปล่าอ่า
ทำไมหยิบรูปเดียวกันน่ะ
อ้าวใช่เหรอ หรืออาจจะได้ รูปนี้หรือเปล่าอ่าต้องลองลองดูนะครับ แล้วก็แท็กมาบอกกันนะครับ อาจจะส่งของเริ่มส่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนที่บอกไป
นี่มีรูปแบบ exclusive ด้วยก็คือแบบ นี่
อ่า อย่าลืมส่งมาบอกกันนะครับ รอรับของด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ส่วน Seasonal ตอนนี้ของหมดแล้วแต่เดี๋ยว เมื่อกี้พูดไม่จบแต่ว่าตัดไปก่อนนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับจะบอกว่า seasonal เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวมีข่าวดีมาบอกรอติดตามกันนะครับ ว่าจะคืออะไร เดี๋ยวไปรอฟังกัน ต้องรอติดตามกันนะครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อะไรอยู่ตรงปากอะ
เป็ด
ร้องยังไง
กาบกาบ
ก็อย่าลืมรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวของที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มส่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มารอลุ้นกัน เร็วๆนี้ seasonal อย่าลืมนะครับ รอติดตามกันมีจำนวนจำกัด